สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสำนวนน่ารู้กับครูกอล์ฟครับ ในตอนนี้นะครับครูขอนำเสนอสำนวน around the corner อ่านพร้อมกันหนึ่งรอบนะครับ around the corner around the corner สำนวนนี้นะครับ แปลว่า ใกล้เข้ามาแล้ว หรือใกล้จะถึงแล้วครับ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจความหมายได้ง่ายขึ้นนะครับ เราไปชมสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยครับ หิมะตกแล้ว It is finally December and it is actually my most favorite time of the year. Why is that? Because there is Christmas in December. Right. Christmas is just around the corner. เป็นยังไงกันบ้างครับกับสำนวน around the corner อย่าลืมจดจำและนำไปใช้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย